สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ทุกๆคน วันนี้จะพาเข้าสวนอีกวันหนึ่งนะคะ พามาดูค่ะ เข้าสวน ดูต้นไม้ ดูค่ะ ดู มาเร็ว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  เร็วดิมาดูไลนี่ เออ อุ้ย นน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 น วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วนน เออ ไปดูไก่ฟ้ากันนนไปดูไก่ฟ้ากันแล้วนน ต้นเชอรี่ นี่มีลูกเชอรี่ด้วย ตรงนี้นี่ แล้วก็มังคุด มังคุดก็เต็มเลยเพิ่งออกนะคะ ขึ้นมาน้อยหนึ่ง เพิ่งจะติดลูกเต็มเลย ดูดูดูมังคุดนี่ต้นมังคุดมังคุด นี่จะพาไปดูไอ้นี่กัน ไก่ฟ้ามาดูไก่ฟ้ากันค่ะ มีไก่ฟ้าด้วย ไหนนะไปไหนกันหมดนะ มาดูไก่ฟ้ากันแล้วนี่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  นี่เห็นไหมเห็นไก่กันไหมไหนอ่ะ โอ้ไปไหนหมด เออไม่เห็นเลยนี่ โอ้ไก่ไก่ไหนอ่ะไหนอ่ะไก่ฟ้า โอ้ไก่ฟ้า พือปีกให้ดูหน่อย กระปือปีกให้ดูหน่อยตึ้งตึ้งตึ้งกระตึกเบิ่งไว้โอ้มีลูกเจี๊ยบด้วย มีลูกเจี๊ยบด้วย อันแน่อันแน่ อันแน่โอ้โอ้โอ้อย่ากลัวอย่ากลัวอย่ากลัว มาเร็วๆมาทักทายกันหน่อย ปังปังปังกระตัก ปังปังปังกระตัก เออมีลูกเจี๊ยบด้วยหนึ่งตัว นั่นอุ้ยสองโอ้ยนู่นนกนกนกมีนกด้วยตรงนั้นน่ะ โอ้น้องกลัวน้องกลัวน้องไก่ฟ้ากลัวเห็นไหมคะ เออนั่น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  ปังปังปังกระตักปังปังปังกระตัก มาดูค่ะเนี่ยมีไก่ฟ้าให้ดูไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วนั่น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  เห็นไก่ฟ้าไหมคะไก่ฟ้า นั่น อุ้ยน้องไก่ฟ้าเราก็มาด้วยเนี่ยค่ะ อุ้ยไม่ยังไม่สูงยังไม่โตเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ไป ไปไปไปวันนี้ก็พามาอัปเดต สวนในสวนก็มีเลี้ยงไก่ด้วยแหละ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่มังคุด นี่มีต้นมังคุดมาเร็ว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 เร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาดูกันเร็วนี่เร็วเร็ว นี่แค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ช่วยมากดไลค์กดแชร์นะคะ ทุก subscribe ค่ะ